แกรนกรภัสสรฟาดคำเดียวสั้นๆหลังเพื่อไทยประกาศหย่าก้าวไกล จากประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นกรณีที่พรรคเพื่อไทยขอให้พรรคก้าวไกลถอยการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากพรรคการเมืองอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในขั้ว 8 พรรคที่ลงนาม MOU จัดตั้งรัฐบาลปัจจุบันรวมถึงสวที่มีความกังวลในเรื่องนี้ ทั้งนี้ก้าวไกลยันไม่ยอมถอยเรื่องแก้มาตรา 112 ดังกล่าวอาจทำให้เพื่อไทยขอตั้งรัฐบาลโดยที่ไม่มีพรรคก้าวไกลและไปจับขั้วใหม่เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเองจากประเด็นดังกล่าวทำให้ประชาชนได้ทยอยออกมาโพสต์และแสดงความคิดเห็นต่างๆบนโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากล่าสุดสาวแกรนกรภัสสรด้วยเสียงเกล้าหรือแกรนเดอะสตาร์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน X หรือ Twitter โดยรีโพสต์ข่าวดังกล่าวขึ้นมาก่อนใส่แคปชั่นเพียงสั้นๆว่า not surprised หรือที่แปลเป็นไทยได้ว่าไม่แปลกใจนั่นเองค่ะ